ตอนนี้นะคะห้าทุ่มสี่สิบห้า หนาวมาก ลบสององศากำลังจะไปตีระฆังค่ะ ต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง สวัสดีปี
คนก็ ค่อยๆทยอยกันมาค่ะ คนในหมู่บ้านใกล้ๆวัดตรงนี้ค่ะ เราสองคนก็มาทุกปีค่ะ ปีที่แล้วก็มา ตีตอนช่วงเที่ยงคืนตรง ต้อนรับ ปีใหม่ค่ะ
うーん、一個だけ。